สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้อดิศักดิ์จะเปิดตัวลูกสาวนะคะ <laughs> แต่ว่าก่อนจะไปดูลูกสาวนะเพื่อนก็เดี๋ยว อันนี้หลังบ้านบีบีนะคะบีมาอยู่หลังระเบียงนะตอนเช้าก็ จะมีหมอกหมอกนะคะ เพื่อนหนาวนะคะก็บรรยากาศดี แต่ว่าไม่มีหิมะนะหิมะละลายหมดแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวไปดูลูกสาวกันนะคะ <laughs> ลูกสาวนายอดิศักดิ์ <laughs> ไม่มีพระจันทร์นะคะเพื่อนไม่ต้องมาถามหาพระจันทร์บ้านบีไม่เห็นนะคะ นี่ไงนางแบบเป็นยังไง ไม่ใช่เขาทอดไข่นะมันไม่ได้กินไหมเนี่ย เขามานอนด้วยนะคะ เพื่อนก็ใช้งานเขานะคะต้องต้องหัดให้เขาเป็นเนาะเพื่อนมาอยู่กับบีบีก็จะ อาจจะใช้งานทุกอย่างนะคะเพื่อนเนาะให้เขากวาดบ้านให้เขาเก็บจงเก็บจานล้างจานทำหมดนะคะเพื่อนเป็นลูกคนไทยต้องทำนะคะ เวลาอยู่เขาเขาอยู่กับบีเขาก็จะจะเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะเพื่อนบอกอะไรก็ฟังเนาะ แต่เวลาที่เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาก็จะดื้อมากนะคะเพื่อนจะได้กินไหมเนี่ย ไม่มีลูกก็เลี้ยงหลานนะคะเพื่อนเพราะว่าบีบีไม่มีลูกเนาะ เราก็ทำทุกวิธีแล้วอะเราไม่มีลูกอะ เพราะว่าเราคืออดิศักดิ์ <laughs> ขำมากเลยถ้าพูดถึงอดิศักดิ์แล้วเจ็บปวดใจมาก <laughs> ลุ้นกับหลานนะคะเพื่อน ลุ้นนางนิดนึงนางก็อยากออกกล้องนะคะแต่นางเขินๆนะนางเขินนางก็จะอายๆจะได้กินไหมไม่รู้นะคะ เลี้ยงไว้เนาะเพื่อนไม่จะพึ่งได้หรือเปล่าไม่รู้เลยเนาะ เอาไว้พึ่งยามแก่เฒ่านะคะเพื่อนเนาะเพราะเราไม่มีลูกใช่ไหม ไม่ใช่โตขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่กับแฟนซะนี่ อันนี้เขาตัวสูงมากเลยตัวสูงสูงเท่าบีแล้วอะร้อยหกสิบแล้วอะ จะได้กินไหม ครัวก็เละเทะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวก็ขัดอุตลุดอีกอะอืม <laughs> ว่าจะได้กินไหมเนี่ยนะคะ ได้กินอยู่นะเพื่อนไปแล้วนะจ๊ะ